สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปวิดีโอแนะนำการโอนเหรียญนะครับ เหรียญรายได้ใน wallet ของเรานะครับ อันแรกที่เราได้มาเขาเรียกว่าโบนัสครับผมซึ่งโบนัสเนี่ยนะครับเราจะได้มาจากการแนะนำนะครับมาจากการจับคู่ตอน เจ็ดโมงนะครับ ซึ่งวิธีการยังไงมาดูติดตามกันครับ ก่อนแรกเลยนะครับเราเข้าไปในเมนูตรงนี้ครับคำว่า transfer นะครับ transfer นะครับที่จะมีเป็นตัวรูปภาษาอังกฤษคล้ายๆเป็น อักษร S นะครับก็คือ เป็นรูปเงินนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ transfer นะครับจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาเมนูตรงนี้นะครับ เราเลือกไปคำว่า transfer นะครับ transfer transfer นะครับเราเลือกเมนูตรง type from นะครับ type from ก็คือ จาก bonus point นะครับ เรา เรามี bonus point อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะโอนไปที่ไหนครับ โอน type to นะครับ ก็โอนไปที่ super point นะครับ ให้โอนไปที่ super point นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่จำนวนที่เราจะโอนทั้งหมดที่เรามีนะครับ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้าจุด สามสอง นะครับ เราก็ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับให้เราใส่ remark remark ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้ครับ ผมใส่เป็น point แล้วกันครับ ที่สำคัญครับช่องนี้ครับก็คือเป็น wallet pin ก็คือรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านในการ รหัสพินของเราซึ่งเราเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับเนาะ จากนั้นนะครับ เราก็กดตกลงครับ ในนี้เขาก็จะบอกว่า transfer success นะครับ เราก็กดตกลงครับ เรียบร้อยครับผม ง่ายไหมครับ